ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ กลับมาพบกับบรรยากาศลูกทุ่งกันต่อครับคลิปนี้ นะครับวันนี้ก็คือสระครับวันนี้จะสูบสระครับสูบสระจับปลากัน ก็เป็นสระลูกเล็กๆครับ เกือบพลาดครับ มีเจ็บเล็กน้อยฮะ
ไหนอะไม่ได้ย้ายนี่แหละชอบ ถ่ายที่อยู่ขอบสระหนักอยู่ครับ อันนี้แก เดี๋ยวมุมนู้นเลยไง
นี่ท่านผู้ชมชมรถรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งครับ คลาสสิกครับ คูโบต้า ET95 ครับ ชนกับท่อพญานาคครับ วันนี้ก็ พญานาคใช้ก็หน้า8เลยฮะ
ไปวายบ้าง ฮะ ไปหนาวนี่หวะเนี่ยเฮ้ย
ตัวรถของอะไรเนี่ยแผน ตัวรถของอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะกระทิงแดงว่ะ
กระทิงแดงน่าจะใช่ไหม ตัวรถก็เก่าครับ เกียร์ก็อาจจะมีนั่นบ้างตามอายุครับตามอายุการใช้งาน คูโบต้ารุ่นนี้ก็น่าจะสัก30 ปีถึงไหมฮะประมาณสักเกือบ30 ปีครับ หรืออาจจะถึงฮะ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆ อาจจะมีป่าผักบุ้งครับวันนี้ มาดูวิธีการตั้งสูบก่อนครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะมี จริงๆก็คือแค่ใช้สายพาน เกาะ มูเล่รถไถกับพระพญานาคครับแต่บางคนก็อาจจะมีวิธีแตกต่างกันไปบ้างครับ ก็ลองมาดูวิธีที่มัน
ป้อมเด็กเรียมาป้อม
หลากหลายกันไปบ้างครับ
รถสาลี่เนี่ย
ครับนี่ก็เป็นสายพาน
เล่มายาวมาไหม
ปีๆก็สูบครั้งนึงครับ แต่ตอนนี้เราให้ท่านผู้ชมชมวิธีการ ตั้งเครื่องครับตั้ง ท่อสูบน้ำครับ ก็เหมือนกันทั่วๆไปครับ สายพานก็ถือว่าไม่ยาวมากครับเท่าไหร่ครับ สั้นไปนิดนึง
เปิดหมด ตั้นไม่มีแล้ววะ ต้องมาอย่างยาวเลย นะ ขาตั้น ว่าพอดีนะ
เหลาไม้ครับขัดสายพานครับให้ตึงครับ
เอา
น้ำตรงกลางก็ลึกใช่ไหมนะ อ๋อ พอ ท่อพญานาคหน้า8เนี่ยก็แป๊บเดียวนะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ชมขั้นตอนการ ติดตั้งครับติดตั้ง เครื่องสูบน้ำก่อนครับ นี่ครับ แต่หน้าฝนก็ไม่ได้ใช้ครับถ้าพญานาคก็
ตัดไม้หน่อยเด้อ ไม้
ท่อหน้า8ครับออกสะใจดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องเอารถขึ้นก่อนครับ ครับก็ปีนี้ครับเป็นปีที่ฝนแล้งปีหนึ่งครับก็ฝนก็มาเดือน สิงหากันยาเลยครับ แต่ว่ามาดีปลายปีฮะ คือเลยไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับมีเยอะแค่ไหนฮะ ก็มีผุดบ้างครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องสูบ น้ำเสร็จแล้วครับด้วยท่อพญานาคครับรถไถคูโบต้า Et95 ครับ พญานาคหน้า8ครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งครับตอนนี้ก็ต้อง เก็บผักบุ้งก่อนครับ ต้องฟันผักบุ้งหรือผักบุ้งออกครับจากสระก่อนฮะ ครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งครับตอนน้ำแห้งครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการ จับปลากันครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันอีกครั้งตอนจับปลาในคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ